สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Mortal Kombat ภาค X นะครับ ในโทรศัพท์ข้าม cutscene <laughs> เปิดมาก็ข้าม cutscene เลยครับ เอ่ม Continue นี่ครับ เราก็มาอยู่ ตอนนี้เราก็ซื้อเจสัน เมื่อกี้ผมซื้อเจสันนะครับ <laughs> นี่เรามาเล่นโหมดไอ้นี่เลย Battle Mode เล่นแต่โหมดเดิมๆ นี่นะครับ เข้า เนี่ยนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละครับผมเวลเก้าเอง แบบ ลองใช้เจสันดูก่อนดิ แทนคังเราแล้วกัน มาลองเล่น ลองเล่น ผมกลัวแหลกว่ะ ผมกลัวไงเวลาคลิปมันจะแหลกอย่างเงี้ย เออ เวลาเล่นมันไม่แหลกหรอก อุ้ยลื่นลื่นเร้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้เกือบแตก เกซี่ อุ้ย นี่ เจอของดีไปหน่อย เนี่ย มิลีน่าผมก็อัพนะครับ เอื้อ มาดูกันนะพี่เจสัน ถีบถีบ ถีบถีบต่อย เจสัน ไม่ถีบไม่มี แล้วก็ตัวนี้ติดฉาก นี่ไง ผมก็จะเล่นเรื่อยๆ เล่นเรื่อยๆนะครับ เจสันเวลสอง เวลสาม เวลสี่ แป๊บเดียวเจสันเวลสี่แล้ว เสียงรถ โอ้มีแต่เสียงรบกวน นี่ครับ ผมจะ part อี พี นี้ผมจะเล่น tower นี้ให้จบนะครับ ไป เริ่มกัน tower ที่ตาที่สอง เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดี นะครับ อันนี้เราก็มาเล่น มีพลังของดีกินแล้วชื่นใจ ดื่มแล้วชื่นใจโอ้ร้องผิด ก็วันนี้เราก็มาเล่น วันนี้กำลังเข้าอยู่นะครับโปรดรอสักครู่มาแล้ว มาดิ นี่ไงเจอเรเดนกูไปหน่อย เรเดน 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 นี่ไงเรเดนแรงนะครับ เจอพลังไถซุปเปอร์แมนไปหน่อยฟราโด ติดชิห้าพันนี่ไงเจสัน เจสันตีเบาชิบหาย ตีแรงนะ พอแรงอยู่ มาเถอะ มึงสู้มิลีน่า การ combo สุดยอดของกูไม่ได้หรอก คังจินเหรอ ยอนใช่ไหม คังจิน คังจินเหมือนกับยอนนั่นแหละ <laughs> ยอนเกี่ยวอะไรครับ โอ้โห ยอนนี่ไม่เกี่ยวเลย นะครับ เนี่ย เวลก็กำลังจะขึ้น นะครับ แม่งเหี้ยไม่มีอะไรเล่นแม่งเล่นโป กูเล่นโปผมผมว่าผมเล่นโปผมโดนด่า เออ จริงๆ นะ อันนี้เรา เนี่ยตัวที่ผมชอบใช้ เดี๋ยวก็รู้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองใช้ชุด หนึ่งครับ ผมจะใช้เป็นลูแคงนะครับ ลูแคง กับ อะไรดีวะสกอร์เปียนมา ผมจะใช้ลูแคงกับจอห์นนี่เคสกัน จอห์นนี่เคส จอห์นนี่เคส อืม ตรงเลยครับภาค ไอ้จริงมันมีภาคสิบเอ็ดด้วยนะครับ ก็คือ Mortal Kombat ใน Play Store ผมเล่น ผมว่าอันนี้มันแบบไม่โปร ผมเล่นไม่ เครื่องผมไม่ ไม่รองรับอะไรขนาดนั้น เล่นแล้วมันแหลก ผมเลยไม่เล่นดีกว่า เพราะผม ผมมาลองภาคนี้แล้วถือว่าเล่นลื่นมากครับ ผมเลยเอามาอัดคลิปเลยครับ เนี่ยลื่นมาก เนี่ยหลูคังหลูแข้งผมก็ประมาณนี้แหละ กระโดดทีบ เนี่ย ชุบชุดเดียว ต่อไปเราก็จะมาดูจอห์นนี่เจจอห์นนี่นะครับวิธีจะต่อยไข่ พลังไข่ พลังต่อยไข่ในตำนาน อ้าไข่แตก วีแม่งกันได้ มาไอ้โล้น ไอ้โล้น ไอ้โล้นมันต้องเจอนี้ อุ้ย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 อื้ออื้อ นะครับ มา มาเลย มาเลย เนี่ย คอมโบชุดเดียวก็แตกแล้ว จอห์นนี่เขตฝั่งมันเจอมิลีน่าผมเข้าไปก็แป๊บเดียวก็แตก นี่แค่นี้เอง เอื้อปลาจักใส่ตะ โอ้โหปลาจักใส่ทีเดียวก็แตกครับโอ้โห ตอนนี้โอ้โหเวลห้าแล้ว วันนี้เราก็มาเล่น part ที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่งนะครับ ครับนี่คือ เอาไว้ทุบโอ้โหโคตรยากครับ สับเนี้ย มี <laughs> สับเฉยเนี่ยมีเอฟเฟกต์ให้ฟัง นี่ครับก็คือสับไม้ครับ นี่ไงโอ้โห โทษทีว่ากดแรงไปหน่อยอ่ะ โอ้ผมก็กดแรงไป เจออีกแล้วเคโน เนี่ย ประมาณน่า ผมว่าเปลี่ยนชุดอีกแล้วเอาเคนชิไปแล้วกันเอลเดอร์กอดเคนชิ กับ คังเรา คังเรา คังเราไปยังน่า เดี๋ยวเราจะเอาเฟรดดี้คูเกอร์ไป มิลีน่าก็เปลี่ยนกับสกอร์เปียน ตัวเก่งตัวเก่งต้องเปลี่ยนไว้ก่อน เออ ผมเปลี่ยนตัวเก่งผมก็คือมิลีน่าครับ ตั้งแต่ตอนที่ผมอยากเล่นโปรผมอยากเล่นมิลีน่ากับจอห์นนี่เคจแต่ก่อน ผมเลยมาเล่นเลยครับ ขณะผมยังไม่ได้รู้เนื้อเรื่องอะไร Mortal Kombat มากมายครับ ผมก็พอได้อะเกมนี้ผมชอบเล่น ผมก็อยากเล่นภาคในคอมมาก เออ ผมก็ชอบอยู่นะเกมนี้นี่ไงถีบเปิดมาก็ถีบหน้าอื้ออื้อ กระโดดฟันสามร้อยหกสิบองศา ซาฟาวีราชิส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอ้โหมันไม่ตายโอ้โห นี่ไงโยโกฮัม ทีละทอด ไดเซนมาเอดะเออ มาดิ มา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 ห้าสิบ ไปเว้ยสกอร์เปียน อุ้ยอุ้ยแม่งเอาหัวโขก ได้มาเหอะ คัตเทคคัตเทค นี่ไงอยู่เอาเวิลเหรอไปลงนรกลงเอาเวิลของมึงไปซะแล้วมึงด้วย ทรยศ ทรยศ ไปเคโน ลาก่อนไอเคโน เดี๋ยวมึงเจอตัวนี้ตีทีเดียวก็แตก เนี่ยตีทีเดียวแตก เนี่ยแค่นี้ก็แตกแล้ว โอ้โห อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นวะ เออ เอาจริงๆ ผมก็ชอบแบบ ตอนนี้ถึงตาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว <laughs> นี่ก็ตาสุดท้ายแล้วครับ ของ part นี้ แล้วก็จะขอลาท่านผู้ชมนะครับ ตาสุดท้ายแล้วก็มาเลยครับ เล่น ต้องเล่นนะครับ เกมที่อยากเล่น ลื่น มันลื่น มันก็ต้องเล่นให้แบบว่าไม่เบื่อ เกมนี้เล่นแล้วผมไม่เบื่อเลย เอาจริงๆ ชอบมากเลยครับเกมนี้ มามีตาแรก เดี๋ยวมึงเจอ Elder God เคนชิ อุ้ยอุ้ยไอ้ล้น เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ล้น เอ้ยตีทีเดียวก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมึงเจอกูสกอเดี๋ยวเจอที่สกอร์เปียนกู นี่ไงสกอร์เปียน แล้วก็นี่ เกโรวะเฮีย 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 แคปแป๊บหนึ่ง ปกคลิป เอือเฮ้ย โคตรแรง เข็นชิ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอ แม่งแข็งอีกแล้ว มึง มึงนี่เตี๋ยวเซียนเปล่าวะซับซีโร่ เหมือนเตี๋ยวเซียนใน อาร์ โอ วี เลย เอื้อ จบละ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย จบยังไงวะ